เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่ผม Deity Hub นะก็เดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Script map Arise Crossover นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่พร้อมที่จะดูคลิปนะก็ฝากจะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วกด subscribe ผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับผมนะ let's go อ่ะโอเคนะครับผมผมมาสอนตั้งแต่วิธีการรับ Script เลยนะครับผมสำหรับคนที่รับ Script เป็นหรือว่าซื้อเป็นอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถจะข้ามท่อนนี้ไปได้เลยนะครับโอเคอย่างแรกนะครับทำการเปิดไปที่เว็บไซต์นะครับผมของ Deity Hub นะครับและทำการไปที่มุมขวาบนนะครับผมกดล็อกอินนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีผู้ใช้ใช่ไหมครับผมทำการกดสมัครสมาชิกนะครับและกรอกชื่อ user ของคุณเข้าไปนะครับผมผมจะใช้เป็น mood test pro นั่นอ่ะนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็กด I am not robot นะครับ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ โอเค พอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการมาที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ใส่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็รหัสผ่านเมื่อกี้เข้าไปนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบเลยนั่นเองนะครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการมาที่หน้าของ อ่าเติมเงินนะครับ และก็เลือกช่องทางนะครับว่าคุณต้องการจะเติมเงินด้วยวิธีไหนนะครับผม มีทั้งซองเปาแล้วก็ธนาคารนะครับ ซึ่งการเติมเงินของเรานะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผม เพียงแค่คุณ อ่าสมมติคุณจะใช้ธนาคารใช่ไหมครับ คุณก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เอา คิว อาร์ Code เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับผม เน้นว่าธนาคารที่สลิปมี คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ True Money Wallet แล้วก็สแกนได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณใช้ True Money Wallet นะครับ ก็ทำการมาที่ซองเปาดีกว่านะครับ มันจะไวกว่าด้วยนะครับผม เพียงแค่คนสร้างซองเปามานะครับจำนวนหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์และกดเติมเงินไปได้เลยนะครับ โอเค แต่นั้นที่นี่ผมจะทำการเสก point ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ สักครู่นะครับ อ่ะนะครับพอเราทำการเติมเงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทำการมาที่หน้าร้านค้านะครับ ไปที่ Script และก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เลือกไปที่ Arise Crossover นะครับ กดซื้อสินค้าได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการนะครับ มาที่หน้าขวาบน กดรับ Script แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลือก Arise Crossover นะครับ และกด Get Script นะครับผม แล้วก็ทำการกด Copy Code มาได้เลยนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นทำไงต่อครับ ทำการเปิดตัวเว็บขึ้นมานะครับ และใส่ Script ของเราเข้าไปนะครับ และกดรันได้เลยนะครับผม อ่ะแค่นี้นะครับ โปรก็จะติดแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้ง General Shadow Players นะครับผม Mount Teleport Dungeon Raid Upgrade Shop Webhook Miscellaneous แล้วก็ setting นะครับผม โอเค ซึ่งผมจะสอนใช้ตั้งแต่ตั้งตัวฟังก์ชันแรกเลยนะครับ เอาคร่าวๆนะครับผมสำหรับการฟาร์มนะครับ สมมติว่าใช่ไหมครับ คุณต้องการที่จะฟาร์มเกาะนี้นะครับผม มีตัวอะไรบ้างผมดูก่อน อ่า มีเจ้าตัวที่ชื่อว่า Diablo อยู่นะครับ ก็ทำการเลือก Diablo นะครับ สามารถที่จะกดติ๊กเลือกได้หลายตัวเลยนะครับ สมมติมี Diablo ใช่ไหม แล้วก็มีตัวอะไรอีกอ่ะ อันนี้ชื่ออะไร อ่า ก็เลือกชื่อบอสไป ผมอ่านไม่ออกนะครับ ก็เลือกชื่อบอสไปนะครับ แล้วทำการกดเลือก Entity Type นะครับผม Both คืออะไรนะครับ Both ก็คือว่ามันเนี่ยจะทำการเลือกครับตีทั้งบอสแล้วก็ตีทั้ง normal เลยนะครับ normal คืออะไรครับ normal ก็คือตัวพวกนี้เนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆพวกนี้นะครับ ส่วนบอสก็จะเป็นตัวประเภทนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ interact นะครับ คืออะไรครับ interact ก็คือว่าสมมุติใช่ไหมครับ เราตีมันตายหนึ่งครั้งเนี่ยใช่ไหม มันก็จะขึ้นให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำการ destroy หรือว่า arise นะครับ อ่าเดี๋ยวรอมันตายสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าโอเค เห็นไหม ถ้าเกิดเราติ๊ก arise ใช่ไหมครับ มันก็จะทำการ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอา entity ตัวนั้นนะครับ มาใส่ในกระเป๋าเรานะครับ หรือว่าเลือกเป็น shadow นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด destroy เนี่ย มันจะเปลี่ยนจากศพของ entity นะครับ เป็น gem นั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมจะเอาเป็น destroy แล้วกันนะครับ แล้วก็กด auto farm entity ได้เลยนะครับ กดปึ๊บ อ่ะแค่นี้เห็นไหมมันก็จะมาไปตีให้เราแล้วนั่นเองนะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราส่วนต่อไปดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ ยังเข้าเกมมาแล้วอยู่เกาะแรกเนี่ยอ่ะผมไปเกาะแรกนะครับ วิธีการใช้งาน Script Teleport นะครับทำการเลือกเกาะนะครับ และก็เลือกเป็นส่วนของ float หรือว่า Reset Character ก็ได้นะครับ ส่วน Instant เนี่ยมันก็จะทำการวาร์ปไปเลยนะ แต่ว่าจะเสี่ยงโดนเตะก่อนนะครับ ผมก็แนะนำว่าใช้เป็น Reset Character แทนนะครับ และกด Teleport ไปได้เลยนะครับ มันจะทำการ set spawn นะครับ แล้วก็ฆ่าตัวตายเราไปเกิดที่เกาะนู้น อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคนที่เพิ่งใช้ Script นะครับ แล้วเพิ่งเข้าเกมมาแรกๆเลยใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็นส่วนของเจ้าตัวนี่ด้านล่างนี้เลยนะครับ Assistant นะครับ Assistant คืออะไรครับ มันจะทำการหา Entity นะครับที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนะครับผม แล้วก็จะทำการวาร์ปไปตีนั่นเองนะครับผม แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้มัน interact แบบไหนนะครับ เช่น Destroy หรือว่า Arise ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็น Arise ดีกว่านะครับ แล้วก็ทำการเปิดเจ้าตัวสามฟังก์ชันนี้เลยนะครับ กด Auto Interact นะครับ แล้วก็ Attack Entity แล้วก็ Teleport to Entity ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นมือใหม่อยู่ใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าให้ไปที่ Shadow ก่อนนะครับ และคลิกที่ตัว Auto Equip Base Shadow นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราตีเจ้าพวก monster พวกนี้ตายแล้วใช่ไหมครับผม แล้วเราได้ตัวที่มันดีมา damage ดีกว่านะครับ มันก็จะทำการไปเลือกเจ้าตัวที่มี damage สูงสุดของเรานะครับ ในที่นี้ผมมีตัวอามดตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับผมเป็นเบลูนะครับ ถ้าเกิดว่า damage เนี่ยมันแรงใช่ไหมครับ มันก็จะเลือกตัวที่แรงที่สุดนะครับอย่างเช่นผมกด unequip off ปุ๊บเห็นไหม แล้วกดเลือก shadow นะครับ กด equip base นะครับ เห็นไหมมันก็จะเลือกเป็นตัวที่ shadow ที่มัน damage เยอะสุดของเรานั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ shadow นะครับ แล้วก็จะเป็น auto sell shadow นะครับ อันนี้คืออะไรครับ ก็คือว่าสมมุติกระเป๋าเนี่ยมันเต็ม ตอนแรกเนี่ยมันเต็ม ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คุณทำการ arise หรือว่าทำการเก็บ shadow หรือ entity เนี่ยมาครบ ห้าสิบ แล้วใช่ไหมครับ และมีบางตัวนะครับที่คุณไม่ได้ใช้ครับทำไงครับผม มันก็จะเต็มกระเป๋าใช่ไหมครับ อ่าวิธีการเคลียร์กระเป๋าทำไงครับทำการมาที่ auto sell นะครับ เลือก rank นะครับที่คุณต้องการจะขายทิ้งนะครับ เช่น เมื่อกี้ผมมี rank E อยู่ใช่ไหม rank E ผมจะมีพวกเนี้ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะกดเลือก rank E นะครับ และกด enable ไปได้เลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะทำการขายเจ้าตัว rank E ให้นะครับ แลกเป็นเงินให้เราได้นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค ต่อไปครับ swap team คืออะไรครับ swap team อันนี้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการแยกในการฟาร์มนะครับ อ่ะผมจะยกกรณีเช่นว่า ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะฟาร์มโลกธรรมดาใช่ไหมครับ แล้วคุณมีเซตฟาร์มอยู่แล้วแหละ สมมติผมใช้เซตนี้เนี่ยนะครับในการฟาร์ม อ่ะนะครับ ในการฟาร์มตัวปกตินะครับ โลกปกติผมก็จะทำการ equip เจ้าตัวพวกนี้ไว้นะครับ และทำการตั้งชื่อทีมนะครับว่า อ่าเอาเป็น farming เหมือนกัน farming นะครับ และทำการกด save team นะครับหนึ่งครั้งฟึบพอเราเซฟเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมาขึ้นใน list ของเรานะครับ และต่อไปเนี่ยสมมติว่าผมต้องมีเซตหนึ่งใช่ไหมครับ มีเซตสำหรับการลง dungeon ใช่ไหมอ่ะผมก็จะไปสมมติผมเลือกเป็นเจ้าตัว Rarity เอางี้ดีกว่า ผมเลือกเป็นอ่ะ Time King แล้วกันนะครับ เลือกไป Time King Time King อ่ามี Hawk มีอะไรกัน Time King and Queen มี Hawk อ่า Vermilion มี Hawk โอเค เลือกไปนะครับ สมมติว่าเซตเนี่ยนะครับ ผมต้องการใช้ในการฟาร์ม dungeon ใช่ไหมครับ ผมก็ equip มานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็นอ่า dungeon นะครับ และกด save นะครับ โอเค ทีนี้ครับ เวลาเราต้องการจะเปลี่ยนกลับเป็นฟาร์มโลกปกติใช่ไหมครับ เราก็แค่ติ๊ก farming นะครับ แล้วกด swap นี่นะครับผม instant swap shadow นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเซตที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะฟาร์มอ่า dungeon ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็น dungeon และกด instant swap shadow อ่ะแค่นี้นะครับ มันก็จะกลายมาเป็นเซตที่เราเลือกไว้ตอนแรกแล้วนั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นตัวเดิมดีกว่านะครับ farming อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ shadow instant อ่า team swap นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปเป็น player นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเจ้าตัวผู้เล่นของเราได้นะครับ แล้วก็ทำการกด spectate นะครับ หรือว่ากด teleport ไปได้เลยนะครับผม อันนี้เขาก็น่าจะฟาร์มอยู่นะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะครับผม แล้วก็จะมีบินนะครับ ไฟล์อันนี้ก็สามารถกดบินได้นะครับ กด E เพื่อบินขึ้นนะครับ และ Q เพื่อบินลงนะครับ แล้วก็สามารถปรับเจ้าตัว speed ได้นะครับ ว่าเราจะให้มันเร็วขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับผม ต่อไปเป็น remove dash cooldown นะครับ ปกติ dash เนี่ยนะครับผม มันจะทำการ dash ประมาณสักอ่ากี่วิเนี่ยหนึ่งวิมั้งนะครับ แล้วก็ dash นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้นะครับ แล้วกด dash รัวๆ เห็นไหมครับ เราก็จะ dash ได้แบบไม่มี cooldown นั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น walk speed นะครับ อันนี้ก็รู้แล้วนะครับ เป็นการวิ่งไวนะครับ แล้วก็ jump power คือกระโดดสูงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเมาส์นะครับ ก็คือจะเป็นสัตว์ขี่นะครับอ่าตอนนี้สัตว์ขี่เกิดอยู่นะครับ เป็น hog เนาะ ก็ทำการกดเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดไว้ให้นี้มาด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนี้คืออะไรครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี hog แล้วเนี่ยใช่ไหมครับ มันก็จะไม่วาร์ปไปเก็บนะครับ อ่าผมทำการปิดแล้วเปิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นไหมมันก็จะวาร์ปไปเก็บเจ้าตัว hog ให้นะครับ ผมก็จะวาร์ปไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะ safe กว่า ถ้าเกิดว่าเราวาร์ปไปแบบตรงๆนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับ มันก็จะทำการค่อยๆวาร์ปไปหาเจ้าตัวสัตว์ขี่นะครับผม แล้วก็จะวาร์ปไปเก็บให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะรอสักครู่นะครับ ให้มันค่อยๆบินไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาฟึบนะครับ แล้วก็ทำการกดเก็บให้เรานะครับอ่ะที่ผมมีไว้แล้วใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าตัวไหน spawn อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถจะกดกด ignore ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการสัตว์พวกนี้นะครับ เราต้องการแค่ตัวบางตัวนะครับ เราสามารถจะมากดเลือกตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการล็อกว่าเราจะเอาแค่ตัวไหนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไป teleport ครับ เมื่อกี้ผมสอนไปแล้วเนาะนะครับ เลือกนะครับจุดที่เรากำลังจะไปนะครับ และทำการกดเลือก method ในการ warp นะครับ แล้วก็ทำการกดเลือกนะครับว่าเราจะไปในแบบว่าแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็น float เนี่ยก็จะเป็นการบินค่อยบินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น reset character นะครับ มันก็ทำการ set spawn ที่เกาะนั้นนะครับ แล้วก็ทำการ reset character นั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับในส่วนของ dungeon นะครับ ก็ตรงตัวเลยครับ dungeon ถ้าเกิดว่าในเซิร์ฟนั้นนะครับ มี dungeon เกิดใช่ไหมครับ มันก็จะทำการ warp ไปที่ประตู dungeon นะครับ แล้วก็ทำการกดเริ่มดันให้เรานั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำการนะครับ จับเจ้าตัวบอสตัวไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ ผม เช่น Vermilion นะครับ Gucci หรือว่า Doll นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็จะเป็น Entity ตัวธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะฟาร์มเจ้าตัวเก็บเจ้าตัว monster นะครับใน dungeon ใช่ไหมแล้วก็แค่กดติ๊กติ๊กไปนะครับผม เวลาเราฆ่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำการเก็บเจ้าตัวนั้นนะครับ มาให้เราในกระเป๋า Shadow นั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็น Join Dungeon Rank นะครับ อันนี้คืออะไรครับ ก็คือว่าสมมตินะครับ rank มันเกิดที่ Solo Leveling City นี่ใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำการเข้า dungeon เนี่ยใน rank ไหนนะครับ สมมติผมต้องการจะฟาร์มแค่ rank E ใช่ไหมแล้วก็เลือกแค่ rank E ไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันมี rank D ออกมาใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ไป warp ฟาร์มให้เรานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะฟาร์มทุก rank เลยนะครับ แล้วก็แค่ติ๊กไปให้หมดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ยผมทำการติ๊กไว้ให้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ต่อไปเป็น raid นะครับ อันนี้เป็น raid ของมดนะครับ ถ้าเกิดเรามดเกิดใช่ไหมครับ เราสามารถจะกด auto farm ant boss ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด hop server หาได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเซิร์ฟคุณเนี่ยนะครับทำการตีบอสมดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าบางเซิร์ฟเนี่ยอาจจะไม่มีคนไปตีใช่ไหมครับ เราสามารถจะกดเปิด hop server แล้วก็ทำการวาร์ปไปตีได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ interact เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าบอสมดตายแล้วใช่ไหมครับ มีสองทางเลือกครับว่าคุณจะทำการ Arise หรือเปล่านะครับ หรือว่า destroy นะครับ ถ้าเกิดว่า destroy ไปเนี่ยนะครับ เจ้าตัวมดที่เราตีไปนะครับ มันก็จะทำการถูก destroy กลายเป็นเพชรให้เรานั่นเองนะครับ กลายเป็น gem เนาะ แล้วก็ ant เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะฟาร์มเจ้าตัวมดตัวเล็กๆใช่ไหมครับ ที่มันอยู่รอบเกาะเนี่ยนะครับผม คุณสามารถจะใส่ maximum heal ได้นะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือว่าสมมตินะครับ เลือดมดบางตัวใช่ไหมครับ อ่าเช่นสมมตินี่คือมดนะ อันนี้คือมดนะครับ ถ้าเกิดเลือดมันนะครับถึงประมาณหนึ่งแสนใช่ไหมครับ และตัวนู้นเนี่ยอาจจะเลือดประมาณหกล้านนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไปประมาณ อ่าห้าแสนใช่ไหมครับ ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ แล้วกด auto farm ใช่ไหมครับ มันก็จะฟาร์มเฉพาะตัวนะครับ มดที่เลือดเนี่ยต่ำกว่าห้าแสนนะครับ เช่นเมื่อกี้หนึ่งแสนใช่ไหม มันก็จะมาตีตัวนี้ให้แทนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวหนึ่งล้านมันก็จะไม่ตีให้นะครับผม อันนี้กรณีที่เผื่อเราตีไม่ไหวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีอ่า Shadow ที่เยอะนะครับ และอาวุธที่ค่อนข้างที่จะแรงมากพอนะครับ ผมก็สามารถที่จะแนะนำให้คุณเนี่ยนะครับ ใส่ไปสักอ่ะสามล้านเลยก็ได้นะครับสามล้านหรือสามหมื่นสามแสนก็ว่าไปใส่ไปเยอะก็ได้นะครับ และกด auto farm ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะให้มัน Arise มดตัวน้อยด้วยนะครับ ก็ให้มันกด Arise ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้มัน Destroy ก็แค่กด Destroy ไป อ่ะ แค่นี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ส่วนของอัปเกรดนะครับ อันนี้ผมจะทำขึ้นมาเป็นฟังก์ชันเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าคนต้องการเยอะมากนะฟังก์ชันนี้นะครับ อัปเกรดคืออะไรครับ อัปเกรดก็คือว่านะครับ สมมุติว่าคุณมีอาวุธเนี่ยนะครับจำพวกเนี่ยซ้ำๆกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เช่น อ่า อันนี้ใช่ไหมโคลอซ่า โคลอซ่าเซเบอร์นะครับ ถ้าเกิดคุณมีตัวดาบพวกนี้นะครับเยอะใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเอาดาบพวกนี้นะครับ มารวมกันนะครับ ให้กลายเป็น อาดาบ rank อื่นได้นะครับ อ่าในกรณีนี้นะครับ ผมทำเฉพาะกับ Reaper นะครับเจ้าตัวเคียวอันนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคนต้องการเยอะมากนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีเคียวอันนี้นะครับ แล้วคุณจะเอาดาบไปขายเนี่ยผมบอกเลยว่าขายได้ราคาแพงมากนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับใน patch นี้เนี่ยเจ้าตัวเคียวนะครับมี damage ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ แรงกว่าเจ้าตัว Entity Shadow เนี่ยบางตัวอีกนะครับผมผมผมแนะนำว่าให้รีบฟาร์มรหัสที่มีเจ้าตัวเคียวเนี่ยแล้วเอาไปขายนะผมบอกแล้วว่าทำกำไรได้เยอะมากนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็น shop นะครับก็ตรงตัวเลยครับสำหรับการซื้อนะครับพวกเรือนะครับหรือว่า พวก weapon shop นะครับซื้ออาวุธนะครับผมหรือว่าจะเป็นการซื้อ rune ก็สามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก Exchange Shop นะครับพวก อ่ามี Enchant Legendary นะครับ Guild Ticket หรือว่า Enchant Rare ก็สามารถซื้อได้ได้เลยนะครับ ด้านหลังวงเล็บเนี่ยก็จะมีราคาบอกอยู่นะครับว่า เราเดี๋ยวต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการซื้อนั่นเองนะครับผมอ่านะครับส่วนเรื่องพวกนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ไว้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาที่หน้าของ m e s s e r i ก่อนนะครับ ก็จะมี Protect Name นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไว้ใช่ไหมครับ แล้ว อ่านะครับสังเกตชื่อผมนะครับ จะกลายเป็น protected by Deity Hub นะครับ แล้วก็ตรง scoreboard นะครับ ก็จะขึ้นเป็นชื่อ อ่า protected by Deity Hub นะครับ เอาไว้สำหรับการอัดคลิปหน้าจอนะครับ หรือว่าการ live stream นะครับ ก็สามารถที่จะกดเปิดได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะไลฟ์เล่นโปรก็เปิดตัวนี้ได้นะครับ ก็จะไม่มีคนรู้ชื่อตัวละครจริงของคุณนะครับ แล้วก็ remove fog ครับเหมือนกันนะผม สมมุติว่าเรามองแล้วไกลไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ แล้วกดเปิดฟึบนะครับ เห็นไหมเราก็จะมองแบบได้ชัดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดปิดก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Player นะครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มีคนอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นชื่อของผู้เล่นนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น distance นะครับ หรือว่าระยะที่เราอยู่ห่างจากผู้เล่นคนนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ setting ครับ มีนะครับ method ในการ teleport นะครับ เช่นสมมุติว่าคุณต้องการจะฟาร์ม อ่า เจ้าตัวมอนที่ใกล้สุดใช่ไหมครับ มันก็จะค่อยๆวาร์ปไปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น อ่า instant นะครับปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะทำการวาร์ปไปเลยนั่นเองนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่สูงกว่านะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของคุณนะครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราวาร์ปไปไวๆใช่ไหมครับ มันก็จะถูก detect แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมขอได้เข้าเกมใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับทำการเข้ามาใหม่แล้วนะครับ โอเค ก็แนะนำว่าให้ปรับเป็นอันแรกที่ผมเลือกไว้นะครับ เป็น tween ก็ได้นะครับผมให้มันค่อยๆว้าไปเนาะนะครับ แล้วก็ hop server นะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือตรงตัวเลยครับ switch server จะเป็นการ hop หาเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับเพียงแค่กดปุ่มนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นปุ่ม rejoin นะครับ rejoin คืออะไรครับ rejoin ก็คือว่าถ้าเกิดคุณกดแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำการออกเข้าเซิร์ฟเดิมเนี่ยโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อไป performance ครับ เราสามารถที่จะกดล็อก เอฟ พี เอส ได้นะครับสำหรับคนที่เปิดหลายจอใช่ไหมครับ เช่นเปิดแกตันเนี่ย สมมุติว่าคุณเปิด สิบ จอใช่ไหมครับ แล้วคุณปรับ เอฟ พี เอส เนี่ยรันไว้ที่เต็ม max เลยนะครับ มันจะกินทรัพยากรใน ซี พี ยู ของคุณนะครับ ผมแนะนำว่านะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดหลายจอนะ คุณเปิดล็อก เอฟ พี เอส ครับ และปรับไปที่ สามสิบ อ่ะ แค่นี้ก็ได้ครับผม มันก็จะทำการล็อก เอฟ พี เอส ที่ สามสิบ แล้วใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการทำให้ ซี พี ยู หรือว่า แรม ของคุณเนี่ยทำงานน้อยลงนะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิด white screen นะครับ white screen คืออะไรครับ สมมุติว่าเราทำการย่อจอใช่ไหมครับ หรือว่าเปิดโปรแกรมอื่นเนี่ยมาบังหน้าจอของเราไว้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นหน้าจอขาวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Job ไอ ดี นะครับ มันเป็นการย้ายเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเรามีเพื่อนใช่ไหมครับ ที่รัน Script Deity อยู่นะครับ แล้วต้องการที่จะจอยเข้าไปหาเซิร์ฟเพื่อน หรือว่าให้เพื่อนเนี่ยจอยมาเซิร์ฟเราใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Copy Server Job ไอ ดี ได้นะครับ แล้วก็ทำการกดวางนะครับ เพื่อเป็นการส่งเจ้าตัว Job ไอ ดี ให้เพื่อนนะครับ และให้เพื่อนของคุณนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ และทำการกด Switch Server ได้เลยนะครับ เพื่อนของคุณนะครับ ก็ทำการจอยมาที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม แต่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าไม่สามารถใช้กับเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ได้นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับผมใช้กับเซิร์ฟธรรมดาไปเนาะนะครับ ต่อไปเป็นทีมนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ จะมีพวก default นะครับผม หรือว่าจะเป็น Crimson นะครับ แล้วก็ Lime Navy Ox อ่า Oni อะไรก็ว่าไปนะครับตามที่คุณต้องการเลยนะครับ Snow หรือว่าจะเป็นอ่า default ปกติก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมเอาเป็น Snow แล้วกันนะครับ แล้วกดปรับตรงนี้นะครับ อัปเดตทีม ต่อไปนะครับ Background Transparency คืออะไรครับ Background Transparency นะครับ ก็คือการปรับความใสนะครับของ ยู ไอ นะ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ใช่ไหมครับ สังเกตว่า ยู ไอ เนี่ยจะมีความโปร่งใสอยู่ที่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นอ่ะศูนย์เลยนะครับ สังเกตว่า ยู ไอ เนี่ยจะไม่โปร่งใสเลยนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของคุณนะครับ ว่าจะปรับเท่าไหร่นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการใช้งาน Webhook กันเลยนะครับผม อ่ะ อ่ะนะครับผมวิธีการใช้ Webhook นะครับ อย่างแรกเลยนะครับทำการเปิดไปที่แท็บ Webhook นะครับผม แล้วก็สังเกตช่องแรกนะครับ มันจะให้เราใส่ Webhook ยู อาร์ แอล อยู่นะครับผม ซึ่ง ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับหาจากไหนนะครับทำการเปิด Discord ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะเลื่อนลงมานะครับ add server create my own นะครับ แล้วก็ for me and my friend นะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมมาตั้งว่า webhook Arise Crossover นะครับ แล้วกด create ไปนะครับ โอเค พอเราทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการนะครับมาที่ห้อง general นะครับ ที่เป็นห้องไว้พิมพ์แชทนะครับ กดไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับ Integration นะครับผมและทำการกด create webhook นะครับ อ่ะโอเค พอเราได้ webhook เสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการกดเปิดขึ้นมานะครับ และ copy webhook ยู อาร์ แอล นะครับผมแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์เมื่อกี้นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราทำการทดสอบ webhook ก่อนนะครับ โดยการกด send test message นะครับ กดไปฟึบนะครับ แล้วมาดูที่ Discord นะครับ นี่มันก็จะเด้งเป็นนะครับ set up webhook successfully นะครับผมก็คือ webhook เนี่ยจะทำการถูกเซตมาที่ห้องนี้นะครับ แล้วก็นะครับสามารถที่จะกดเปิด enable webhook notify ได้เลยนะครับ เพื่อมีการแจ้งเตือนนะครับผม ซึ่งการแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนตั้งแต่เงินนะครับผม แล้วก็ gem นะครับ แล้วก็รวมถึงไอเทมต่างๆที่มีในตัวนะครับผม แล้วก็พวก Shadow แล้วก็สัตว์ขี่นะครับที่เรามีนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะแจ้งเตือนทุกๆห้านาทีนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการใช้งาน webhook นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับมีไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าต้องการที่จะเสนอฟังก์ชันนะครับผมเพิ่มเติมสามารถที่จะเข้า Discord ของ Deity Hub มาได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ห้อง ticket ได้เลยนะครับผมมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again เจนครับ บ๊ายบาย